เชื่อมั่นในปิงปองแล้วกันนะครับเพื่อนๆนะขอแทงไปที่น้ำเงินนะฮะมาดูกันเพื่อนๆตรงนี้ครับจัดไปอย่าให้เสียขอแบบดีๆนะขอน้ำเงินชนะเลยโอเคโอ้เกือบตายชิวเฉียดอีกแล้วนะครับเพื่อนๆแปดต่อเจ็ดตรงนี้เย็ดเคอ๋อคงไปอื้อ ห้าต่อหนึ่งนะครับได้อยู่ตรงนี้ มันก็แปดแล้วมันจะจั่วอะไรนี่หมวยช่องดีๆนะครับช่องดีที่สุดแห่งยุคนะครับผมนะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับสู่หลอนชักไพ่กันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆรายการนะครับที่จะมารีวิวนะครับเทคนิคการเล่นบาร์และการเดินเงินต่างๆนะครับรีวิวเทคนิคบาคาร่าที่ดีที่สุดในยุคนี้นะครับเพื่อให้เพื่อนๆนะครับนำไปปรับใช้นะครับจากเทคนิคเดิมไปประยุกต์ใช้นะครับอาจจะช่วยได้ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับรบกวนกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หลอนชักไพ่ด้วยนะครับเพื่อนๆมาวันนี้นะครับเรามากับทุนห้าร้อยบาทนะฮะเพื่อนๆมาดูกันนะครับว่าทุนเยอะๆแบบนี้ทุนห้าร้อยบาทแบบนี้นะฮะจะพาผมไปได้ไกลสักเท่าไหร่สำหรับใครที่อยากคุยกับผมนะครับอยากเรียนรู้เค้าไพ่เพิ่มเติมหรืออยากจะรู้เทคนิคการเดินเงินดีๆนะครับเข้ามาคุยกับเพื่อนๆเข้ามาคุยกับผมได้นะครับในกลุ่ม Open Chat นะเพื่อนๆสำหรับใครที่สนใจกลุ่มนำเล่นนะครับกดเข้ามาที่ Open Chat เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะให้ช่องทางนะครับสำหรับกลุ่มนำเล่นต่อไปนะครับเพื่อนๆมามาดูกันไม้นี้ของเรานะฮะไม้แรกเลยแล้วกันนะครับผมนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะเพื่อนๆ เค้าไพ่หลักตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าเป็นปิงปองมาทั้งหมดเลยนะฮะเพื่อนๆนะไม่เห็นว่ามันจะมีต่อมาแบบนี้นะครับผมว่าในใจผมคิดว่าแม่งน่าจะเป็นสองตัด นะครับเพื่อนๆมาดูกันนะฮะอย่างที่บอกกันนะครับสามไม้แรกผมต้องมั่นใจที่สุดนะครับผมจะ all in ไปเลยนะเพื่อนๆไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผมนะอย่าหาทำนะครับให้ผมทำคนเดียวพอเพื่อนๆจัดไปอย่าให้เสียขอเป็นแบบแดงชนะเลยโอ้โหพ่อมึง ชิบหาย โอ้เกือบตายเย็ดเปียกนะครับสี่ต่อห้าเย็ดเค อือหือจั่วกงมาสองใบแรกนี้หัวใจกูจะวายนะครับโอเคก็เกือบตายนะครับไม้แรกของเรามาดูไม้ที่สองของเรานะครับเพื่อนๆ แม่งเอาจริงๆแทงยากชิบหายเลยนะเพื่อนๆแบบนี้นะครับเพราะว่าก่อนหน้ามึงมาเป็นปิงปองหมดเลยไงนะฮะแล้วน้ำเงินเสือกมาไหลสองอันแล้วเปลี่ยนมาเป็นแดงตรงนี้นะครับโอกาสที่แดงไหลมาเป็นสองแต้เอ้ยสอง สองจุดตรงนี้แล้วเป็นสองตัดสูงมากนะฮะแต่ตอนนี้ผมก็แทงเชื่อมั่นในปิงปองแล้วกันนะครับเพื่อนๆนะขอแทงไปที่น้ำเงินนะฮะ มาดูกันเพื่อนๆตรงนี้ครับจัดไปอย่าให้เสียขอแบบดีๆนะขอน้ำเงินชนะเลยโอเคโอ้ เกือบตายชิวเฉียดอีกแล้วนะครับเพื่อนๆแปดต่อเจ็ดตรงนี้เย็ดเคนะครับมึงช่วยชนะแบบขาดได้ไหมนะหัวใจกูจะวายนะครับจัดมาตรงนี้เพื่อนๆ อืม เพื่อนๆคิดว่าเขาไพ่มันจะเป็นเหมือนแฝดไหมแบบแดงแดงจุดหนึ่งแล้วน้ำเงินสองจุดแดงจุดหนึ่งแล้วน้ำเงินสองจุดนะครับผมว่าแม่งแปลกๆว่ะ มันจะล่อให้เราแทงปิงปองนะฮะแบบนี้ดูดีๆนะครับเพื่อนๆนะแต่เราจะย้ำไปที่น้ำเงินนะครับเพื่อนๆตานี้ยึดเคจัดไปนะครับเขาไพ่แฝดจงมาขอเป็นแบบเหมือนกันเลย แดงหนึ่งจุดน้ำเงินสองจุดอ้อ ชิบหายจั่วเยอะๆจั่วสามจั่วสี่จั่ว เออ กงไปอื้อ ห้าต่อหนึ่งนะครับได้อยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆโอเคเห็นไหมเพื่อนๆตรงนี้นะครับอื้อหือเขาไพ่เหมือนกันจัดๆเขาไพ่แฝดหรือเขาไพ่กระจกนั่นเองนะครับเพื่อนๆมานะฮะ มาดูมาต่อไปกันนะครับเพื่อนๆนะมันกระจกมันแฝดมาแล้วแบบนี้นะครับผม อืม แดงยาก ยากมากๆเลย นะครับ อืมอ่ะแบ่งแทงน้ำเงินไปแล้วกันนะครับผมนะเผื่อไหลเผื่อมันหลอกให้เราแทงแดงนะครับไว้ใจไม่ได้นะฮะเพื่อนๆตรงนี้ถ้าออกแดงเนี่ยกูเสียใจมากเลยนะ เพราะเขาไพ่มันจะเป็นกระจกไงมันจะเหมือนกันมากๆเลยนะครับอย่าเพิ่งออกแดงตานี้นะฮะรู้ทั้งรู้นะว่าแดงมีโอกาสมานะครับเสือกไปแทงน้ำเงินไม่เข้าใจเหมือนกัน นะฮะมาตรงนี้ แพ้ไปดิมึง กูว่าแล้วนะครับกูเชื่อมั่นในสัญชาตญาณตัวเองแต่แรกก็จบ นะครับสรรหาทำไปตัวที่ตัวเดียนนะฮะ รู้ทั้งรู้ว่าแดงจะมานะฮะเพื่อนๆโอ้โห ไป ตาต่อไปจะได้ทบแล้วนะฮะเพื่อนๆยึดแม่ขอร้องละ เนี่ยไม้นี้นะครับน้ำเงินน่าจะมาละนะฮะ ถ้าซวยหน่อยก็เป็นแดงสองตัดนะครับแต่ผมว่าน้ำเงินน่าจะมามากกว่านะฮะเพื่อนๆเนื่องจากดูแล้วมันจะเป็นแบบเขาใบแฝดนะแต่แฝดไม่จะแฝดยาวขนาดนั้นหรอวะแต่เชื่อมันในน้ำเงินนะครับเพื่อนๆขอร้องละขอแบบดีๆน้ำเงินชนะเลยอือหือโอเค อ๋อหอ มันก็แปดแล้วมันจะจั่วอะไรนี่หมวยนะครับผู้ขอร้องโอ้โหเสียสองตาซ้อนว่ะเพื่อนๆอ๋อ หัวร้อน มานะฮะช่างแม่ง เนี่ยเขาไพ่มันเปลี่ยนแล้วนะครับเพื่อนๆตรงนี้นะเป็นกระจกมาแล้วเป็นสองตัดนะครับตาหน้าน้ำเงินไม่มามึงกระทืบหน้ากูเลยนะมึงถือถังน้ำมันเบนซินมาเผาบ้านกูนะครับจัดไปอย่าให้เสียตานี้ใส่ทบไปที่น้ำเงินนะครับหมดก็หมดเพื่อนๆตานี้โซตายนะฮะ มาดูกันนะครับเนี่ยมันสองตัดแล้วนะครับจากกระจกมาเป็นสองตัดนะครับตานี้ตัดเป็นเป็นน้ำเงินแน่นอนนะครับไม่ใช่น้ำเงินตีหน้ากูนะความมั่นใจนี้มึงเอามาจากไหนเย็ดเคสวยงามนะครับขอแบบดีๆโอ้โหมึงจั่วก้ง ฮะฮะฮะ ก็ดีแล้วแหละนะครับแต่กูไม่เข้าใจว่าทำไมมึงไม่จั่วนะมึงก็เห็นเห็นอยู่ว่ามึงแพ้นะครับ <laughs> ทำไมมึงไม่จั่วนะครับผมนะโอ้โอเคนะฮะไม่จั่วมึงก็แพ้ไปแต่กูแทงน้ำเงินน่ะขอโทษทีนะครับผมนะ โอเคเพื่อนๆกูนึกว่าจะจั่วนะเมื่อกี้นะกูเห็นแม่ง ดึงไพ่มาเลยเว้ยนะโอ้โหมาเพื่อนๆจัดไปอย่าให้เสียตรงนี้นะครับ ไม้นี้ดูเขาไพ่หลักนะครับมาที่น้ำเงินเหมือนเดิมนะครับสามเกลือตัวโป่งตัวทึบและไม่ขีดให้มาน้ำเงินหมดเลยนะฮะเพื่อนๆตรงนี้ไม้นี้ออกน้ำเงินชัวร์ๆล้านเปอร์เซ็นต์นะครับไม่ออกน้ำเงินไม่ต้องดูช่องกูอะนะแต่ถ้าออกน้ำเงินเรียกเพื่อนมาดูเยอะๆนะครับ <laughs> โอ้โอ้โอ้ไอ้เหี้ยชิบหายละขอแบบดีๆ อ๋อสองแต้มไม้นี้ออกน้ำเงินชัวร์ๆ
ไม้นี้ออกน้ำเงินชัวร์ไม้นี้ออกน้ำเงินชัวร์
เอ้ยไอ้เหี้ยชิบหาย เห็นไหมรู้จักการหลอนไหมนะครับแต้มเดียวก็เสียวได้กูบอกเลยนะฮะสองต่อหนึ่งตรงนี้ <laughs> เห็นไหมน้ำเงินชนะเพื่อนๆมึงบอกเพื่อนมาดูเยอะๆนะครับช่องนี้ช่องดีๆนะครับช่องดีที่สุดแห่งยุคนะครับผมนะ <laughs> การรีวิวเทคนิคบาคาร่านะเพื่อนๆจัดมาอย่าให้เสียตรงนี้นะครับไม้นี้ของเรามาดูต่อไปนะฮะ สองตัดมาหมดแล้วนะครับเพื่อนๆตรงนี้ขออนุญาตตัดใบแดงนะครับน้ำเงินสองแดงสองน้ำเงินสองตาต่อไปน่าจะเปลี่ยนเป็นแดงนะครับแทงแบบเบาๆไปนะฮะเพื่อนๆจัดไปอย่าให้เสียตรงนี้ ปั๊บอือหือจวดผมกูโคตรเกลียดหน้าแบบโอ้โหว่าละ เสีย นะฮะ <laughs> โอ้น้ำเงินมึงไม่เคยไหลเกินสองเกินสามมึงมาไหลตานี้นะฮะ ดูสามเกลือด้วยนะครับตานี้เพื่อนๆนะครับ สามเกลือไม่มามังกรชัวร์ๆนะครับไหลเกินสี่ตาเนี่ยมึงกระทืบหน้ากูเลยนะฮะ โอเคตรงนี้เพื่อนๆนะครับสามเกลือบอกว่านะฮะมีโอกาสตัดเป็นแดงมังกรไม่มาแน่นอนนะครับน้ำเงินใครแทงน้ำเงินตานี้มึงขายบ้านได้เลยนะครับจัดไปที่แดงนะฮะเพื่อนๆจัดไปอย่าให้เสียนะครับ มา โอเค เย็ดเค โอ้โห กูขอร้องละนะครับโอ้โหโอ้โหเกือบตายเย็ดเคแม่งจั่วหกนะครับสวยงามอารามแท้เพื่อนๆตรงนี้เย็ดเคเย็ดเคนะครับมาไม้ต่อไปของเรานะครับผมนะเขาไพ่หลักนะครับแดงรอบก่อนหน้าไหลมาสอง นะฮะ ดูสามเกลือตรงนี้นะครับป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 ับมาไม่ขีดน่าจะเปลี่ยนเป็นแดงนะครับ อืมโอเคน้ำหนักไม่มาทางแดงว่ะเพื่อนๆนะครับมาทางแดงมากกว่านะฮะดังนั้นตานี้ขออนุญาตแทงแดงแล้วกันนะครับเพื่อนๆแบบชิวๆไปนะครับ ชิวตาละห้าร้อยเย็ดเคอย่าหาทำนะครับ ก็ฝากไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับใครที่สนใจกลุ่ม Open Chat นะครับอยากคุยกับเพื่อนๆอยากคุยกับผมนะครับกดเข้ามาที่ลิงก์ปักหมุดนี้ได้เลยนะครับใครที่สนใจกลุ่มนำเล่นนะฮะกดเข้ามาใน Open Chat ก่อนนะครับเดี๋ยวจะมีกลุ่มนำเล่นให้นะครับเพื่อนๆโอเคเย็ดเชตรงนี้มึงเสียไปดีเย็ดแหม่มเมื่อกี้แทงแดงใช่ปะ โอเคนะครับ <laughs> เขาไว้เมี่ยงเปลี่ยนแล้วนะครับน้ำเงินไหลมาก่อนหน้านี้สามนะครับและก่อนหน้าสามเป็นสองนะครับมีแนวโน้มสูงว่าน้ำเงินจะไหลต่อ นะครับเพื่อนๆต้องแทงทบไปที่น้ำเงินนะครับตานี้ดูจากทรงนะครับน้ำเงินสองแล้วก็แดงสองแล้วน้ำเงินสามแล้วมาแดงนะฮะแดงไม่ไหลต่อแสดงว่ามันจะเปลี่ยนเป็นน้ำเงินนะครับแทงทบไปที่น้ำเงินนี่มึงตรานี้ตรานี้มาสันตานี้นะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะฮะเพื่อนๆมา แบบป๊อกเก้าไปเลยป๊อกแปดไปเลย โอ้โหสิบกับสิบเย็ดเคกูเห็นสี่ตีนมากูดูว่าเก้าเย็ดแหม่ม สิบสิบเก้านะครับแบบสี่ตีนทุกใบนะฮะเล่นบล็อกเด้งแล้วประสาทจะแดกนะมึงเล่นแบบนี้ <laughs> นะครับสวยงามอารามแท้ไปนะครับเพื่อนๆตรงนี้น้ำเงินชนะนะฮะ โอเค มานะฮะมาตรงนี้น้ำเงินไหลมาสองแล้วนะครับมาดูเขาไพ่หลักของเราก่อนนะครับดูจากทรงแล้วน้ำเงินแม่งน่าจะไหลมานะครับตรงนี้นะเพื่อนๆไหลมาเท่ารอบปัจจุบันที่มันเคยออกนะครับซึ่งไหลมาสามนั่นเองนะฮะ ตรงนี้เขาไพ่ไม่ขีดก็บอกว่าน้ำเงินไหลสองแดงมาหนึ่งต่อไปควรเป็นน้ำเงินนะครับโอเคแทงน้ำเงินนะฮะเพื่อนๆตานี้ นะครับจัดไปอย่าให้เสียปั๊บมา ขอร้องละโอ้โหหกหก ปอบทางใส่มึง โอ้โห what the fuck มึงจั่วโกงดิ อ๋อ <laughs> สองต่อศูนย์ what the fuck นะครับมึงเป็นไปได้ยังไงวะเย็ดเคนะ <laughs> โอเคเพื่อนๆมาดูครับไม้ต่อไปของเรานะครับซึ่งเวลาแม่งให้กูน้อยเหลือเกินยี่สิบวินาทีใครมันทำหาอะไรทันวะขอร้องล่ะนะครับมา รอบที่แล้วน้ำเงินไหลมาสามนะครับแล้วเปลี่ยนมาเป็นแดงหนึ่งแล้วก็น้ำเงินไหลมาสามอีกนะครับเพื่อนๆตรงนี้นะครับผมว่าแดงมาชัวร์ตัดไปเป็นแดงชัวร์ๆนะครับเพื่อนๆตรงนี้สวยงามอันตรามแท้นะครับมาขอแบบดีๆนะฮะเพื่อนๆจัดไปอย่าให้เสียนะครับมามามา เอาชิบหายเย็ดเข้มึงอะไรเนี่ย เออป๊อกเอ้าเออป๊อกแปดไปก่อนนะ <laughs> โอเคนะครับแดงตานี้เย็ดเข้สวยงามอารามแท้บวกมาอีกแล้วนะฮะเพื่อนๆจัดไปนะครับดูจากทรงแล้วมาดูเขาไพ่ต่อไปกันนะครับเพื่อนๆ ไม้นี่อ่านสามเกลือตัวทับและไม่ขีดนะฮะ ส่วนเขาไพ่หลักนี้แทงไปที่น้ำเงินนะฮะแต่ไม้นี้แทงหนักไม่ได้นะครับเพื่อนๆอันนี้ไม่มั่นใจเลยนะครับตานี้ขออยากแทงย้ำไปที่แดงแล้วกันนะครับเพื่อนๆขอร้องละนะฮะขอแดงแบบชนะเลยได้ไหมนะฮะเอาดีๆมา สงสัยทำไมมึงเวลาเวลามึงนับถอยหลังเนี่ยเวลามึงจะเปิดไพ่เนี่ยมึงให้กูน้อยอย่างเลยวะ นะมึงให้แบบสี่สิบวินาทีอย่างนี้ไม่ได้เหรอ เอาดี โอ้โหโอ้โหแต้มเดียวเท่าไปดิมึงทายเกมเย็ดเคตานี้ เย็ดแหม่มนะฮะ มาเพื่อนๆมาดูไม้ต่อไปกันนะครับผมไม้นี้นะไม้สุดท้ายแล้วนะครับเพื่อนๆนะไม้นี้ถึงได้รู้เสียก็จะพอนะครับ ตรงนี้ไม้ตรงนี้เสมอนะครับอย่างที่บอกกันนะเพื่อนๆในคลิปก่อนๆนะครับถ้ามันอยู่สีไหนแล้วมันเสมอมาขีดทับสีนั้นนะครับให้แทงสีฝั่งตรงข้ามซึ่งตรงนี้นะครับวงกลมสีแดงขีดทับเสมอตาต่อไปน้ำเงินชัวร์นะครับเพื่อนๆไม่ใช่น้ำเงินมึงมาเผาบ้านกูเลยนะฮะมาตรงนี้แทงไปที่น้ำเงินตาสุดท้ายของเรานะครับผมมาขอแบบดีๆแจกไพ่มาเปิดไพ่มา ปั๊บ โอ้โหพ่อมึงกองสองตัวเป็นอะไรมาวันนี้กูถามจริงเหอะมึงจะจั่วกองสองไปไม่ได้นะครับเอาทุกตาเล่นกูทุกรอบ เออตรงนี้แปดนะฮะอือหือสวยงามระดับเรียพอนะเพื่อนๆประสาทจะแดกนะครับก็วันนี้นะครับกำไรมา ห้าพัน กว่าบาทนะครับเพื่อนๆสำหรับใครที่อยากคุยกับผมนะครับกดเข้ามาที่ลิงก์ปักหมุดเป็นกลุ่ม Open Chat นะครับใครที่สนใจนะครับกลุ่มนำเล่นกดมาที่ลิงก์ปักหมุดเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปที่กลุ่มนำเล่นนะเพื่อนๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับทั้งสองช่อง วี หนึ่ง วี สอง นะจ๊ะนะจ๊ะสวัสดีครับผม
पैसा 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 सारी और पैसा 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 पैसा।